ผมว่าการทำอาหารไทยไม่ใช่เรื่องยากครับ ถ้าเราได้เรียนรู้วิธีการและรสชาติที่ถูกต้องของมันครับ สวัสดีครับ ผมนายรัชชานนท์ชนวิถีครับ ชื่อเล่นชื่อแบมครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนการอาหารไทย MSC ครับ หลักสูตร Grand Diploma ครับ หลังจากที่ผมเรียนจบมา 1 เทอมนะครับ ผมก็ได้เรียนรู้ทักษะในการใช้มีด การตัดแต่งหั่นสับซอย การแกะสลักขั้นพื้นฐาน การจัดการวัตถุดิบอย่างถูกวิธี การปรุงรสอาหารไทยอย่างถูกต้อง และการตกแต่งจานอาหารให้สวยงามครับ บรรยากาศการเรียนการสอนของที่นี่นะครับ อาจารย์ทุกคนพร้อมที่จะให้ความรู้ เป็นกันเอง สอนละเอียดทุกขั้นตอน ถึงแม้จะไม่มีพื้นฐานก็สามารถทำความเข้าใจได้ง่ายครับ อีกทั้งอาจารย์ทุกคนก็ยังสามารถตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับด้านอาหารไทยให้กับพวกเราทุกคนอย่างละเอียดได้อีกด้วยครับ ที่นี่นะครับยังมี station ส่วนตัวให้อีกคนละ1 station เลย โดยที่ station จะประกอบไปด้วย sink ล้างจานนะครับ แล้วก็มีตู้เย็นอยู่ข้างล่าง station และเขียงสีต่างๆ ให้เราเลือกใช้ตามการใช้งานอย่างเหมาะสม โดยเขียงแต่ละสีนะครับ เราก็ต้องเลือกใช้ให้ถูกต้องตามหลักอนามัยนะครับ เช่น เขียงสีแดงก็จะใช้กับพวกสัตว์เนื้อแดง เขียงสีเขียวก็จะใช้กับผักผลไม้ และเขียงสีน้ำเงินก็จะใช้กับสัตว์น้ำครับ อีกทั้งเตากลางของเรานะครับ ยังมีเตาไทยและเตายุโรปให้เลือกใช้งานให้เหมาะสมตามประเภทอาหารที่ทำอีกด้วยครับ และหลังจากที่เราเรียนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะต้องเป็นคนที่ทำความสะอาดและจัดเก็บ station ของเราเองให้เรียบร้อยด้วยครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็จะนำทักษะและความรู้ที่ผมเรียนมาจากที่นี่นำไปพัฒนาตนเอง เพื่อที่จะไปเป็นเชฟอาหารไทยมืออาชีพ และนำประสบการณ์ทั้งหมดมาเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองต่อไปครับ